สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนอยู่บ้านแม่สามีนะคะ ตูนอยู่คนเดียวคุณสามีไปทำงานที่จังหวัดที่ตูนอยู่ปกตินะ วันนี้ตูนอยู่คากาวะเพราะว่าพรุ่งนี้มีคุยเรื่องงานแต่งนะทุกคนตูนก็เลยไม่กลับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปสวนสตรอเบอรี่กันอีกแล้วคุณแม่สามีพาไปนะคะ ก็จะไปทานสตรอเบอรี่กันที่เมืองมิโตโยะนะคะ ชื่อฟาร์มว่า Gakkonoichigo นะคะแล้วตูนจะขึ้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นให้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ส่วนนี้ลูกไม่ใหญ่นะทุกคนแล้วก็จำกัดแถวในการกินด้วย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่มากินรสชาติ พันธุ์ซานุกิฮิเมะนะ แม่ยืนถ่ายรูปตูนยังไม่ยอมกิน กิน โอชิ โอชิ อันนี้พันธุ์ซานุกิฮิเมะตุนเคยกินไปแล้วนะคะ ฟาร์มแรกจะลูกใหญ่กว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยนะ ถ้าเขาแตกอย่างเงี้ยแปลว่าเขา ถ้าเขาแตกอย่างนี้แปลว่าเขาสุกจัดแล้วนะคะ แต่ว่าหวานอยู่ แต่ว่าหวานอยู่ ไม่ค่อยใหญ่อะ
じゃあ、
ใช่
あのね、えっと、章姫と
อืม
結構お腹いっぱいになるね。
ค่ะ ส่วนนี้ความสะอาดได้เลยนะ ทุกคนตั้งแต่ทางเข้าเขาให้ ฉีดแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิแล้วก็เปลี่ยนเป็น slipper นะคะ อันนี้พันธุ์อากิฮิเมะนะคะ ของโปรดของคุณสามี ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ โทจิโอโตเมะ โทจิโอโตเมะ ลูกเขาสีแดงมากเลยโทจิโอโตเมะ อากายเนี่ย
うん。
โทจิโอโตเมะ
とちおとめ小さくて赤いね。
ใช่
秋姫は形がいいね。
ใช่ เดี๋ยวเรามาลองพันธุ์โทจิโอโตเมะ พันธุ์นี้เฉยๆไม่ค่อยเท่าไหร่ ลองมาหลายโรงเรือนแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพันธุ์น่ะ แล้วลูกเขาก็จะไม่ใหญ่ ส่วนตัวนี้เป็นพันธุ์อากิฮิเมะเนาะ ที่ตุนเคยบอกว่าลักษณะลูกเขาจะใหญ่แล้วก็ รีแบบนี้เนาะ มา เขาจะนิ่มๆ หอม นิ่ม ฉ่ำ เมื่อกี้แม่บอกว่า แม่ชอบพันธุ์ซานุกิฮิเมะมากสุดนะ ซานุกิฮิเมะก็อร่อยนะ <laughs>
とんちゃん。
แม่แอบถ่ายรูปตุน นี่ลูกใหญ่ ฟาร์มนี้โอเคนะ ตุนให้เป็นที่3กันแล้วกัน ที่ตุนชอบ เพราะว่าความสะอาดได้อะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าสายพันธุ์มีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็
美味しいね、秋姫も。少しずつ味が違うから。
อืม 大丈夫ですかお母さん。
岡山より美味しい。
คากาวะเด
え？
คากาวะเดส
うん、香川やけど、岡山のより美味しいですか？うんと。
โอชิ
うん？あ、あそこ高いわ。これはなんか。
อันนี้โทจิโอโตเมะนะ
うん。あ、姫も美味しい。
อืม นี่ซากานุกิฮิเมะเป็นพันธุ์ของคากาวะ อากิฮิเมะ อืม
これ大きい。
อืมใช่ ในโรงเรือนนี้ตูนชอบอากิฮิเมะมากสุด แล้วก็ซานุกิฮิเมะ หรือว่าอากิฮิเมะเป็นพันธุ์โปรดของพวกตูนก็ไม่รู้นะ มาค่ะ โรงเรือนนี้เขาเปิดเพลงอ่ะทุกคน ตูนจะเอาวิดีโอลง YouTube ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่บอกว่าแม่เริ่มอิ่มละ แม่ยังไม่ถึงครึ่งเวลาเลยนะแม่
そう言いながら食べれる。 <laughs>
<laughs> แม่อากิยอมแพ้แล้วนะคะ แม่อากินิ่งแล้วอะแม่อากิไม่กินแล้ว
うん、先に送っとく。
<laughs> แม่ถ่ายรูปแล้ว ถ้าตุนน้ำตาลพุ่งปี๊ดนี่ไม่แปลกใจเลยทุกคน เข้าสวนสตรอเบอรี่บ่อยมากเลย ตูนไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกตอนนะ เพราะว่าโรงเรือนเนี่ยเขาเปิดเพลงตูนกลัวโดนลิขสิทธิ์ทุกคน ตูนกลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลยตอนนี้ ทุกคนเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คุณแม่กินไปโอกาซังซันจูฮาจิですかแม่กินไป 38 ลูก ส่วนตูนกินไป 78 ลูกทุกคน กินเผื่อแม่ ไม่เป็นไรแม่กินไม่คุ้มแต่ตูนกินคุ้มเองนั่นแหละก็เมื่อกี้ก็ซื้อของฝากไปให้คุณตาคุณยายนะคะเป็น
つんちゃんはいくら？
อิกุระ
いくつ？
นานาจูฮาจิก็
すごい。
<laughs> น่ะ
お母さんご飯食べてたから。
เดี๋ยวเราจะไป Farmer Market แล้วก็ไปกินอุด้งกันต่อนะทุกคน วันนี้ก็กินจุกๆแล้วเพราะเดี๋ยวตุนตอนช่วงบ่ายตุนจะไปสวนนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ไปปล่อยตุนที่สวน ถ้าจะให้คะแนนสวนนี้ตุนรู้สึกว่าสวนนี้ก็ความสะอาดก็โอเคนะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีการจำกัดแถวในการเข้าเนาะก็มีการจำกัดแถวในการกินเนาะ ตุนก็รู้สึกว่าก็ดีอะ ถ้าสมมติให้เต็ม10ตุนจะให้ประมาณ 7.5 ถึง 8 นะคะ แต่ถามว่าให้ตุนเสนอที่ไหนตุนชอบฟาร์มโมริโนะอิจิโกะกับตัวซูโดฟาร์มใช่มากกว่านะคะอ๋อโอเค วันนี้ตุนก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ